เล่ห์เหลี่ยมโจโฉ ตอน โจโฉมอบดาบสั้น การที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตประจำวัน ต้องมีการวางแผนไว้ล่วงหน้า เพื่อให้การกระทำสิ่งนั้นๆสำเร็จตามความประสงค์ แต่ในบางครั้งสิ่งต่างๆ ที่เราวางแผนเอาไว้ก็อาจจะไม่เป็นไปตามนั้น เนื่องจากว่ามีเหตุแทรกแซงหรืออุปสรรคอื่นๆ เกิดขึ้น ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่ได้คาดคิดเอาไว้ล่วงหน้า ดังนั้นแล้วผู้ที่สามารถพลิกสถานการณ์อันเลวร้ายนั้นให้กลายเป็นประโยชน์กับตนเองได้ หรืออย่างน้อยที่สุดก็สามารถทำให้ตนเองผ่านพ้นจากอุปสรรคนั้นไปได้ ก็ย่อมได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถในการพลิกผันสถานการณ์ การแก้ไขสถานการณ์อันเลวร้ายที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั้น คืออุปนิสัยอันโดดเด่นอย่างหนึ่งของโจโฉ ดังที่ปรากฏอยู่ในเหตุการณ์ซึ่งโจโฉรับอาสาอ้องอุ่น และขุนนางคนอื่นๆ ว่าจะเป็นผู้ลอบสังหารตั๋งโต๊ะ เหตุการณ์ในครั้งนั้นเริ่มต้นขึ้นด้วยการที่อ้องอุ่น ขุนนางคนหนึ่งซึ่งรับราชการอยู่ในเมืองหลวง ได้รับจดหมายจากอ้วนเสี้ยว เจ้าเมืองปุดไห่ให้เตรียมการล้มการปกครองของตั๋งโต๊ะ เมื่ออ้องอุ่นได้ทราบเนื้อความเช่นนั้นในจดหมาย ก็เชิญให้ขุนนางทั้งหลายที่เกลียดชังตั๋งโต๊ะเช่นกันมาประชุมที่บ้านของเขา โดยที่โจโฉก็เป็นหนึ่งในขุนนางกลุ่มนั้นด้วย ผลจากการประชุมเพื่อล้มระบบตั๋งโต๊ะ ได้ผลการประชุมออกมาว่า โจโฉรับอาสาเป็นผู้ปลิดชีพ โดยที่อ้องอุ่นเป็นผู้ให้การสนับสนุนในเรื่องอาวุธ ซึ่งก็คือดาบสั้นแบบโบราณนั่นเอง เมื่อได้ผลการประชุมออกมาเช่นนี้ บรรดาขุนนางทั้งหลายที่ร่วมกันอยู่ในที่นั้นก็คงมีความดีใจกันทั่วหน้าว่า ช่วงเวลาอันเลวร้ายกำลังจะผ่านพ้นไปแล้ว วันรุ่งขึ้น เมื่อโจโฉเข้าไปพบกับตั๋งโต๊ะ เขาก็ซ่อนดาบสั้นที่ได้รับจากอ้องอุ่นไปด้วย แต่อุปสรรคแรกที่โจโฉต้องเผชิญก็คือ การที่ลิโป้ ซึ่งเป็นทั้งองครักษ์ประจำตัวและทหารเอกของตั๋งโต๊ะยืนอยู่ในที่นั้นด้วย ดังนั้นแล้ว เมื่อตั๋งโต๊ะถามโจโฉว่าเหตุใดเขาจึงมาสายในวันนี้ โจโฉก็แซงตอบไปว่า ม้าของเขาป่วย เมื่อได้ยินคำตอบของโจโฉเช่นนั้น ตั๋งโต๊ะก็สั่งให้ลิโป้ไปหาม้าตัวใหม่ให้กับโจโฉ ซึ่งก็เท่ากับว่าโจโฉสามารถกำจัดลิโป้อันเป็นอุปสรรคชิ้นใหญ่ออกไปจากที่นั่นได้แล้ว เมื่อโจโฉอยู่ตามลำพังกับตั๋งโต๊ะแล้ว เขาก็เริ่มต้นแผนการของเขาทันที โดยที่ในขณะนั้นนอกจากจะไม่มีทหารคนอื่นอยู่ด้วยแล้ว จอมเผด็จการตั๋งโต๊ะก็ยังก้มหน้าอ่านหนังสือ โดยไม่ได้สนใจกับโจโฉอีกด้วย โจโฉจึงดึงดาบสั้นออกมาจากในเสื้อ และคิดในใจว่าลมหายใจของตั๋งโต๊ะกำลังจะดับสิ้นไปแล้ว แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อตั๋งโต๊ะเหลือบไปเห็นโจโฉจากในกระจกเงา พร้อมกับที่ในตอนนั้นเองลิโป้ซึ่งออกไปจัดการเรื่องม้าตัวใหม่ให้กับโจโฉกลับเข้ามาในห้อง สถานการณ์ของโจโฉจึงกลับตาลปัตรไปทันที หากโจโฉไม่มีพรสวรรค์ในการเอาตัวรอดแล้ว สีสโจโฉ รวมทั้งพรรคพวกคนอื่นและสมาชิกในครอบครัวก็คงต้องหลุดออกจากบ่าอย่างแน่นอน แต่สำหรับโจโฉแล้ว เพียงเสี้ยววินาทีที่สถานการณ์แปรผันไปเช่นนี้ เขาก็สามารถแก้ไขให้ตัวเองรอดพ้นจากสถานการณ์อันคับขันนี้ไปได้ โดยข้อความที่ล่อกวนตงได้เขียนบรรยายท่าทางของโจโฉในตอนนี้เอาไว้ดังนี้
ฝ่ายโจโฉก็ตกใจเห็นจะมีสมคิด จึงคุกเข่าลงชูด้ามกระบี่เข้าไปให้ตั๋งโต๊ะแล้วแก้ตัวว่า ซึ่งข้าพเจ้าจะทำร้ายท่านหาไม่ได้ ทุกวันนี้ท่านมีคุณแก่ข้าพเจ้านัก ข้าพเจ้าจะหาสิ่งใดมาสนองคุณก็มิได้ มีแต่กระบี่สั้นเล่มนี้มีราคามากเป็นของปู่ย่าตายายได้ต่อกันมา จนถึงข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงเอามาสนองคุณท่าน
ด้วยคำพูดและท่าทางอันนอบน้อมเช่นนี้ของโจโฉประกอบกับที่ตั๋งโต๊ะเองก็ไม่ใช่ผู้ที่มีสติปัญญามากนัก ก็ทำให้ตั๋งโต๊ะเชื่อในคำพูดนั้นและซื้อเวลาให้โจโฉทำการหนีออกไปได้ทัน แต่หากโจโฉใช้อาวุธที่เป็นของใหม่ กลยุทธ์การเอาตัวรอดนี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้น หลังจากที่โจโฉเอาตัวรอดด้วยการมอบกระบี่สั้นให้กับตั๋งโต๊ะแล้ว เหตุการณ์ต่างๆก็น่าจะยุติลงด้วยดี แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่โจโฉในวัยหนุ่มยังไม่สามารถทำการลวงตั๋งโต๊ะ และคนสนิทของตั๋งโต๊ะไปได้โดยตลอด กล่าวคือเมื่อโจโฉออกมาทดลองขี่ม้าตัวใหม่ที่ลิโป้เตรียมให้แล้ว โจโฉก็รีบขี่ม้าออกไปที่ประตูด้านหนึ่งและแกล้งทำกลอุบายบอกกับทหารยามที่เฝ้าประตูว่าตั๋งโต๊ะใช้ให้ตนเองขี่ม้าออกไปทำธุระให้เป็นการด่วน ดังนั้นแล้วด้วยลมปากของโจโฉเพียงเท่านี้ เขาก็สามารถพาตัวเองออกมาจากระยะอันตรายของปากเสือปากจระเข้ได้อย่างหวุดหวิด ซึ่งโจโฉก็รีบขี่ม้าหนีไปหาบิดาที่เมืองตะหลิวทันที ฝ่ายทางด้านตั๋งโต๊ะและคณะ เมื่อรอโจโฉอยู่นานก็กลับคิดได้ว่าเหตุการณ์ที่โจโฉมอบดาบสั้นให้กับตั๋งโต๊ะ อาจจะเป็นเพียงการขายผ้าเอาหน้ารอดของโจโฉเท่านั้น ดังนั้นแล้วตั๋งโต๊ะจึงสั่งให้ทหารของตนไปดูที่บ้านของโจโฉ หากพบโจโฉอยู่เป็นปกติดีที่บ้าน ก็แสดงว่าโจโฉตั้งใจจะมอบดาบสั้นให้กับตั๋งโต๊ะจริงๆ แต่หากว่าไม่พบโจโฉ ก็ย่อมเป็นที่แน่นอนว่า การที่โจโฉยื่นดาบสั้นให้กับตั๋งโต๊ะ เป็นการกลบเกลื่อนข้อผิดพลาดในแผนลอบสังหาร ซึ่งในเวลาต่อมาเมื่อตั๋งโต๊ะได้ทราบว่าโจโฉควบม้าหนีออกไปนอกเมืองแล้ว ตั๋งโต๊ะก็ได้ประกาศออกไปยังเมืองต่างๆ ให้จับโจโฉกลับมาที่เมืองหลวง การที่โจโฉต้องหนีจากเงื้อมมือของตั๋งโต๊ะอย่างหัวซุกหัวซุนนี้ ทำให้โจโฉพบกับบุคคลคนหนึ่งซึ่งได้ช่วยเหลือเขาไว้ นอกจากนั้นยังทำให้เกิดวลีเด็ดหรือคำพูดประโยคทองของโจโฉขึ้นด้วย ซึ่งคำพูดประโยคนี้ก็กลายมาเป็นกระจกที่สะท้อนอุปนิสัยของโจโฉออกมา ในตอนต่อไป ท่านผู้ชมจะได้พบกับผู้ที่ให้ความช่วยเหลือโจโฉ เหตุโศกนาฏกรรมในบ้านของแปเฉียและวลีเด็ดของโจโฉ หรือคำพูดประโยคทองที่เป็นกระจกส่องสะท้อนอุปนิสัยของโจโฉได้เป็นอย่างดี ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และโปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ